แอปนี้มีดีกว่าที่คุณคิด แอปเป๋าตังค์แอปดีที่คุณควรจะมี สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องได้นำข้อมูลสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นอะไรนั้น คอยติดตามชมกันในคลิปนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แอปเป๋าตังเป็นแอปที่ทุกคนต้องมี มีดีมากกว่าแค่รับเงินเยียวยา ซึ่งทุกวันนี้แอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาหลายหลากรูปแบบค่ะ จนกลายเป็นศูนย์รวมในการให้บริการของรัฐอย่างครบครันที่ประชาชนคนไทยเกือบทั้งประเทศรู้จักและใช้บริการค่ะ โดยเป๋าตังเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ G-Wallet ซึ่งรัฐได้ออกแบบมารองรับเพื่อจัดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ตลอดจนเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป๋าตังจึงนำมาใช้ช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนที่ได้รับรับผลกระทบในหลายมาตรการ ทั้งโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน โครงการเราชนะและมสามสิบสามเรารักกันเป็นต้นค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นช่องทางการจ่ายเงินไปสู่ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ ทำให้คนลดการใช้จ่ายด้วยเงินสด ลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ และเป็นการช่วยเหลือให้เม็ดเงินกระจายไปสู่ร้านค้ารายย่อยรายเล็กอีกด้วยค่ะ เป๋าตังยังเป็นฐานข้อมูลชั้นดีของรัฐที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นศูนย์รวมสวัสดิการของคนไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ อย่างตอนนี้ภายในแอปเป๋าตังก็มีฟังก์ชันกระเป๋าสุขภาพ Healthy Wallet ที่มีไว้เพื่อรองรับบริการด้านสุขภาพสิทธิรักษาของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการกับประชาชนทั้งการตรวจสอบข้อมูลสิทธิและเงื่อนไขบริการด้านสุขภาพของตนเอง นัดหมายล่วงหน้าเรียกดูและจัดการนัดหมายของตนเองได้ ค้นหาหน่วยบริการที่อยู่ใกล้คุณ ตรวจสอบประวัติการใช้บริการ บริการแจ้งเตือนนัดหมายบริเวณใกล้เคียง รวมถึงการจองฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นต้นค่ะ ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในปัจจุบันเป๋าตังยังถูกใช้ในการให้บริการลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในโครงการไทยร่วมใจของกทมด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันแอปเป๋าตังยังมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการลงทุน คือ Wallet สะสมบอนด์มั่งคั่งที่ธนาคารกรุงไทยร่วมกับกระทรวงการคลังจัดทำขึ้นเพื่อการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของรัฐบาล เพื่อให้รายย่อยมีช่องทางเข้าถึงการลงทุนในพันธบัตรออมทรัพย์ได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนฟังก์ชันปัจจุบันแอปเป๋าตังอยู่ระหว่างเตรียมเปิดโครงการ คนละครึ่งเฟสสามและยิ่งใช้ยิ่งได้ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของรัฐบาลโดยโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะเริ่มเปิดลงทะเบียนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ นี้ ส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเปิดลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ นี้ค่ะ แถมในเร็วๆนี้แอปเป๋าตังจะเพิ่มฟังก์ชันใหม่ ให้ชำระเงินซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีแต่กว่าที่จุดแอปเป๋าตังจะขยายให้บริการด้วยฟังก์ชันหลากหลายได้อย่างทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นของแอปเป๋าตังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เพราะตอนเริ่มโครงการชิมช็อปใช้เมื่อปี หกสอง ในช่วงแรกๆค่อนข้างประสบปัญหาเนื่องจากตอนนั้นถูกออกแบบมาให้ใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้า แต่ก็มีการจำกัดจุดชำระเงินในห้างทำให้เกิดภาพ การไปต่อคิวชำระสินค้าเป็นแถวยาวเหยียด กระทั่งคนยอมทิ้งของไว้กลางห้างเลยก็มีค่ะ แต่ธนาคารกรุงไทยก็ไม่ย่อท้อทุ่มพัฒนาแอปเป๋าตังอย่างเต็มที่พร้อมสนองนโยบายภาครัฐในฐานะคู่ค้าหลักทำให้ผ่านมาเพียง สอง ปีแอปเป๋าตังกลายเป็นศูนย์รวมในการให้บริการของรัฐอย่างครบครัน และมีคนใช้งานแอปกว่า สี่สิบ ล้านคนเลยล่ะค่ะ แอปเป๋าตังมีดีอย่างนี้ทุกคนต้องโหลดมาใช้กันแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นคอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ พบกับข้อมูลสาระดีๆกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ